สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสาวบ้านดงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้พาเขาครัวตามเคยค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาในแกงอ่อมเนาะค่ะเนาะ แกงอ่อมหวายค่ะ อ่อมหวายใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ พาหาแนวอยู่แนวกินอีกตามเคยค่ะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นตะไคร้กับใบมะกรูดเฮาเนาะค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดคั่วใส่กับไก่นะคะ เดี๋ยวคั่วไปเรื่อยๆจ้ะจนกว่าไก่มันจะสุกเนาะค่ะเนาะ คั่วจนไก่มันเปื่อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็คั่วไก่สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ คั่วมาประมาณห้านาทีได้ละค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาใส่น้ำยานางต่อเลยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยานอยานาง ใส่ไปเลยค่ะ ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวสาร ข้าวเบื่อค่ะข้าวเบื่อข้าวสารที่เราแช่แล้วเนาะค่ะตำใส่พริกแล้วก็มา ใส่นำกันเลยค่ะ ใส่ข้าวสารข้าวเบื่อลงไปแล้วก็สิเป็นน้ำข้นๆแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไก่จากตอนใหญ่ๆเราก็คั่วจนมันแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวมาปรุงกันไปเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ชูรสค่ะผงนัวเนาะค่ะเนาะ ผงนัวแล้วก็เติมปลาร้าปลาแดกนัว ปลาร้าปลาแดกนัวเฮาค่ะ ใส่ทัพพีครึ่งเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องคะนี่ก็หวายของเฮาเนาะค่ะที่เฮาจะ แกงเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะเฮาก็ใส่หวายไปแล้วเนาะค่ะ หวายเฮาหวายเฮาก็ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเฮาใส่ผักได้เลยค่ะ ผักเฮาก็สิมีผักผักนางตูเนาะค่ะผักอีตูแล้วก็ต้นหอมค่ะแล้วก็ลูกลูกโดดค่ะพริกอ่อน ใส่ไปเลยค่ะ ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ ใบแมงลักคือผักอีตู นี่ค่ะ มื้อนี้พามากินแกงอ่อมหวายใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ เห็นเพิ่นว่าแกงใส่ไก่แซ่บเนาะค่ะก็สิมาลองเฮ็ดเบิ่ง <laughs> สาวบ้านดงก็บ่ทันเคยกินคือกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็รอพริกสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ สุกแล้วค่ะพี่น้องพี่ค่ะ แกงอ่อมหวายใส่ไก่ค่ะ อืม แกงครั้งแรกก็น่ากินอยู่เด้อค่ะ <laughs> โอ้ย หอมห่วยๆอยู่ค่ะพี่น้อง อืม มาเด้อค่ะพี่น้องกินนำกันค่ะ มาเด้อค่ะทุกๆคน ค่ะคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้วค่ะหนึ่งเมนู ผู้ใดอยากก็จัดเด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจสาวบ้านดงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนาะค่ะเนาะและรับชมให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเมนูมาเมนูหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ